สุดยอด 10 สัตว์เลี้ยงที่มีราคาแพงเว่อร์ที่สุดในโลก เกือบทุกบ้านในทุกประเทศจะต้องมีสัตว์เลี้ยงหลักๆก็คือ สุนัข แมว นก หรือกระต่าย ซึ่งเป็นสัตว์เลี้ยงยอดนิยม แต่ในโลกนี้ก็มีคนที่นิยมเลี้ยงสัตว์แปลกๆ หายากที่มีราคาแพงมหาศาลอยู่เยอะเหมือนกัน วันนี้ทางทีมงาน The Story ขอนำเสนอ สุดยอด 10 สัตว์เลี้ยงที่มีราคาแพงเว่อร์ที่สุดในโลก มีสัตว์อะไรกันบ้าง มาดูกันเลย อันดับที่ 10 นกทูแคน กำเนิดในภาคใต้ของเม็กซิโก อเมริกาใต้ และแคริบเบียน มีสีสันสดใสสวยงาม สีของปากจะแตกต่างกันไป โดยสีของนกสายพันธุ์นี้จะใช้ในช่วงฤดูผสมพันธุ์ ส่วนมากจะมาจากการเพาะพันธุ์ของมนุษย์มากกว่าจับในป่า เพราะสามารถอยู่ร่วมกับมนุษย์ได้ดีกว่า นกชนิดนี้เรื่องมากในการกินอาหาร อาหารของมันจะต้องมีการควบคุมเรื่องธาตุเหล็ก หากได้รับธาตุเหล็กมากเกินไป มันอาจจะป่วยและตายได้ ราคา 350,000 บาท อันดับที่ 9 ลิงเดอ บราซ เป็นลิงที่ถูกค้นพบโดยนักสำรวจชาวฝรั่งเศส ปีแอร์ ซาวานัน De Brazza ในช่วงสำรวจโลกเก่า อาศัยในพื้นที่ชุ่มน้ำของแอฟริกากลาง อายุเฉลี่ย 22 ปี มีนิสัยขี้อาย เก่งในเรื่องของการพรางตัว ราคา 350,000 บาท อันดับที่ 8 นกกระตั้วปาล์ม หรือนกกระตั้วโกลิอัท เป็นนกแก้วขนสีเทา คราม หรือขนสีดำขนาดใหญ่ เป็นสายพันธุ์ที่ใหญ่ที่สุดในออสเตรเลีย อายุยืนถึง 60-80 ปี สามารถสอนให้พูดเลียนเสียงได้ มีราคาแพง หายาก และอาหารที่มันกินก็มีเฉพาะเจาะจง ราคา 560,000 บาท อันดับที่ 7 Hyacinth macaw เป็นมาคอที่ใหญ่ที่สุดในสายพันธุ์ของนกแก้ว มีขนสีน้ำเงินและบริเวณปากล่างมีสีเหลือง มีนิสัยสุภาพ เชื่อฟัง เหมาะสำหรับการฝึกแสดง นกชนิดนี้จัดอยู่ในนกที่ใกล้สูญพันธุ์ ราคา 1,800,000 บาท อันดับที่ 6 ด้วงกวาง เป็นแมลงปีกแข็งที่มีเขาขนาดใหญ่เพื่อใช้ในการต่อสู้ โดยปัจจุบันด้วงชนิดนี้นั้นหายาก ยิ่งมีขนาดตัวใหญ่เท่าไหร่ ราคาก็จะสูงตามมากขึ้นเท่านั้น ราคา 3,100,000 บาท อันดับที่ 5 สิงโตขาว เป็นสัตว์สงวนในแอฟริกาใต้ และจัดเป็นสิงโตสายพันธุ์ย่อยที่หายากที่สุดในโลก มีสีขนสีน้ำตาลอ่อนกว่าปกติ จนเห็นว่าเป็นสีขาวปกคลุมทั่วไปทั้งตัว เป็นลักษณะทางพันธุกรรมไม่ใช่สัตว์เผือก ปัจจุบันเหลือจำนวนสิงโตขาวประมาณ 300 ตัวเท่านั้น สามารถพบได้ที่อุทยาน เนื่องจากสิงโตขาวนั้นไม่สามารถอยู่รอดในป่าได้ เพราะขนสีขาวเป็นจุดเด่นยากต่อการซ่อนตัว ราคา 4,800,000 บาท อันดับที่ 4 เมื่อปี 2008 เอ็ดการ์และนีน่าออตโต คู่สามีภรรยาชาวอเมริกันคู่หนึ่ง ได้สูญเสียสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์ สัตว์เลี้ยงสุดที่รักของเขาจากโรคมะเร็ง ทั้งคู่ได้แก้ปัญหาด้วยการจ่ายเงินจำนวน 155,000 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 5.4 ล้านบาท เพื่อโคลนนิ่งเจ้าตูบตัวนี้ขึ้นมาอีกครั้ง โดยการโคลนนิ่งครั้งนี้ประสบความสำเร็จอย่างใหญ่หลวง เนื่องจากโดยปกติแล้วนั้น สุนัขมีโครงสร้างทางพันธุกรรมที่ซับซ้อนเป็นอย่างมากต่อการโคลนนิ่ง ราคา 5,400,000 บาท อันดับที่ 3 สุนัขสายพันธุ์ Tibetan Mastiff เป็นสุนัขที่มีราคาแพงและหายากที่สุดในโลก โดยเป็นพันธุ์โบราณพื้นเมืองของทิเบต โดยในสมัยก่อนชาวทิเบตนิยมเลี้ยงเอาไว้ต้อนแกะ เพราะมีขนาดตัวที่ใหญ่คล้ายสิงโต และมีนิสัยดุร้ายกล้าหาญ จนถึงขั้นไม่เกรงกลัวแม้แต่เสือ ในปัจจุบันมีสุนัขพันธุ์นี้อยู่แค่ประมาณ100 ตัวบนโลกเท่านั้น ราคา 20 ล้านบาท อันดับที่ 2 แม่วัวพันธุ์โฮลชทันสีขาวดำ ได้ถูกบันทึกว่าเป็นวัวที่มีราคาแพงที่สุดในโลกในการซื้อขายกันในตลาด โดยวัวดังกล่าวได้ถูกระบุไว้ว่าเป็นวัวที่ดีที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ จึงเป็นที่ต้องการของฟาร์มต่างๆ และได้ถูกซื้อไปในราคา 12 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 420 ล้านบาทในแคนาดาเมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 2009 ราคา 420 ล้านบาท อันดับที่ 1 Green Monkey ได้รับการจดบันทึกว่าเป็นม้าที่มีราคาแพงที่สุดในโลก โดยราคาเริ่มต้นระบุอยู่ที่ 16 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือราว 560 ล้านบาท เปลี่ยนมือเจ้าของมาหลายคน โดยคนแรกที่ซื้อคือ คาลเดอร์ เดมีเบิร์น มันถูกซื้อเป็นม้าแข่ง 2 ปี และได้เปิดตัวลงแข่งขันอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปี 2008 ราคา 560 ล้านบาท